เข้ากันบ่พี่น้อง เบิ่งดู ปลาแดกตอน ต้องขออภัยคนที่ไม่กินปลาร้าดิบนะจ๊ะ ข้อยจะคุยให้หมู่เจ้าเบิ่ง เห็นบ่ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาข้าวเว้าพื้นนะคะ มื้อนี้สิพามากินหมากม่วงเปรี้ยวค่ะพี่น้อง เบิ่งตอนใหญ่ๆนะคะ อันดับแรกนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เลือกทั้งหมดนะคะ เพื่อรับชมคลิปได้ทันท่วงทีก่อนใครนะคะ แจ่วปลาแดก เห็นไหม อืม เข้ากันบ่พี่น้อง เบิ่งดู ปลาแดกตอน อืม อยากแฮง อันสิเว้าความตลกให้ฟังตามจริงอะมื้อนี้นี่เลิกงานมา จะจะซื้อขนมจีนกับผักสดมาทำคลิปอ่า กินข้าวปุ้นให้พี่น้องเบิ่ง น้ำยาตีนไก่ น้ำยาป่าตีนไก่ กระเทยก็ไปซื้อ ซื้อผัก ครบสุดเบิด บัดมาฮอดห้อง มาเช็คของกำลังสิเตรียมของเฮ็ดคลิป ถ่ายเขากินข้าวปุ้น ลืมซื้อข้าวปุ้นพี่น้อง โอ้ยพลซัวตาย กระเทยหลงสาวเฮ็ดงานหลายเลิกงานมาสองทุ่ม กระใจสูนบ่มีหยังเฮ็ดคลิปลงมื้อนี้ก็เลยกินบักม่วงซะมีบักม่วงในตู้เย็นหน่วยนึง พี่ทำงานเพิ่นเอาให้ ก็เลยได้รับประทานมะม่วงเปรี้ยวกับปลาแดกตอนค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขออภัยคนที่ไม่กินปลาร้าดิบนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้คือเป็นคำเลยเนี่ย เห็นปะมูเจ้าเห็นปะคุณเยอะปุ๊กปุ๊กปุ๊ก อืม คอยจะคุยให้มูเจ้าเบิ่ง เห็นปะ คืออยากรับประทาน เฮ็ดข้าวปุ้นไว้ตั้งแต่เฮ็ดไว้ได้เมื่ออาทิตย์ที่ก่อนมั้ง เฮ็ดอาทิตย์ก่อนแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ ยามอยากกินก็มาอุ่นกินหั้นนะพี่น้อง แล้วว่าสิถ่ายคลิปมื้อนี้เฮ็ดแนวใดกระเทยตายคืน ลืมค่ะพี่น้อง ลืมซื้อเส้นขนมจีนแต่ผักเผือก อ c เซสซอรี่การกินขนมจีนนี่พร้อมหมดทุกอย่าง ยกเว้นไม่มีเส้นขนมจีน ก็คือสิเป็น tomorrow เด้อ มื้ออื่นสิได้ถ่ายคลิปนั้นให้เบิ่ง คลิปเคยกินขนมจีน มื้อนี้ก็มาเบิ่งคลิปกินอันบักม่วงก็มีบักม่วงหน่วยนึงก็เลยถ่ายลง โพสต์ว่าข่อยตายคืนคักเนี่ยวะ เห็นไหมเนาะจับให้เบิ่งเบิ่งบ่อู้เห็นปะคักบ่คักบ่คลิปที่ผ่านมาขั่วแมงแคงนะคุณแม่เพิ่นส่งมาให้จากสกลนครค่ะ พอดีพี่สาวเพิ่นกลับสกลป้าไม่ค่อยหิวข้าวบ่พี่น้องบ่ได้มีหยังในตู้เย็นเลยนะ เปิดตู้เย็นมาคือมีขนมจีนแล้วก็มีปลาแห้งคุณแม่ มีจักจั่นน้ำยาขนมจีนในซองฟิต น้ำยาอันป่านะบ่ได้ใส่หยังเลย เนื้อนี่ทำจากอันปลาแห้ง ลองเฮ็ดเบิ่งปั่นเอามาดูปลากระเดิดพี่น้องแจ่วปลากระเดิดคักอยู่ได้ล่ะ ขออนุญาตเด็ดหัวมันออกเดี๋ยวอืมไม่น่ารักนะคะเด็กๆกับการกินแล้วดูดมือแต่อันนี้อาหารอีสานแจ่วเสียดายเนาะเสียดายค่ะ ลืมเฮ็ดแต่ลืมคักลืมแน่ ลืมกระดอกกระเดีย เบิ่งเด้อคลิปอันข้อยเฮ็ดแจ่วแมงแคงนะซุมเจ้า ไปอันเบิ่งคลิปหลังหลังจากคลิปนี้ประมาณ สองสาม คลิปนี่แหละ แจ่วแมงแคงขั่วตำแซ่บหาเผ็ดแฮงเผ็ดแบบอีลุงตุงนัง เผ็ดแบบอีหลีอีหลอ เผ็ดแบบคักๆเผ็ดแบบตายไม่เอาเรื่องค่ะ จะจมหนังเนาะ สำเนียงแบบนี้อันพี่น้องคือสิฮู้จักอยู่ดอกเนาะว่าอันสำเนียงจังหวัดใด ถ้าฮู้จักคอมเมนต์มาเลยเอาให้ทาย จังหวัดใดสุจะว่าก็ค่อยเว้าไปเลยเนาะแม่ส่งแมงแคงมาจากสกล เบิ่งดูพวกแจ่วเห็นบ่อืมอืมทางคนตั้งแต่ทำคลิปกินนี่คือน้ำหนักนี่อลังการ น้ำหนักนี้ไม่อยากให้พูดถึง มุ้นวายใส่ผงแห้งค่ะ มุ้นแบบมุ้นๆน่ะ น้ำหนักขึ้นแบบลงยากมากแม่ ลงยากค่ะ แต่ฉันก็ไม่หยุดแค่นี้หรอกค่ะ การกิน การกินของดิฉัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ในเด้อค่ะ คุณพี่ค่ะ คุณน้องค่ะ ทั้งหลวงทั้งหลาย ทั้งหน่อยทั้งป่วง โอ้ย เผ็ด บ่หวาดบ่ไหวอืมอืม คืนนี้ไม่ได้นอนแน่นอน ตีสองตีสามคงห้องน้ำค่ะ คงจะตุ๋ยที่ห้องน้ำค่ะแม่ อีหลี คือสิบ่ไหว อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อคลิปตำบักหุ่งค่ะ มากกินตำบักหุ่งสู้มือ กินได้สู้มือ อีหลี ขาดแล้วจะเป็นแนวใด มักหลาย ห่าง แล้วบัดนี้ เหตุผลที่ทำคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ บอกเลยลืมซื้อข้าวปุ้นมา ผักกะพร้อม น้ำยากะพร้อม ทุกอย่างพร้อมหมดยกเว้นเส้นขนมจีนค่ะพี่น้อง บ่ได้รับประทาน บ่ได้ถ่ายลง รอพรุ่งนี้นะคะ มื้อนี้ก็มาแค่นี้ค่ะ พัม เบิดแล้ว มาทักทายพี่น้องปองไปสุขุสุขคนที่ติดตามช่องพาเข้าเว้าพื้นนะคะ และติดตามทาง TikTok Facebook อ่า แฟนเพจก็มีเด้อ พาเข้าเว้าพื้น Channel Fanpage ไปกดเซิร์ชหาเลยนะคะ ที่แชร์คลิปดุๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเพิ่งหัดทำได้ปีหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ได้ทำต่อเนื่องมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย